เพราะสาเหตุต้นเหตุมาจากนักการเมืองพรรคการเมืองที่ทุจริตคอร์รัปชันเพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนัก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่อง กระแสข่าวต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นโดยเฉพาะการยุบสภา และก็เรื่องการผวาการรัฐประหาร รวมทั้งดวงเมืองที่ปรากฏว่ามีการเคลื่อนไหวอย่างผิดปกติ
ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เป็นผู้บังคับกองผสม นำทหารมหาดเล็กราชโอรสรักษาพระองค์และทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ มาเฝ้าทูลลองธุลีพระบาท เพื่อสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตน เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28 กรกฎาคม 2567 จำนวน 11 กองพัน ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินทรงตรวจพลสวนสนามพระพุทธเจ้าข้าขอรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เมื่อสักครู่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีองค์ผู้บังคับกองผสมได้กราบบังคมทูลรายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินทรงตรวจพลสวนสนามหลังจากนั้นองค์ผู้บังคับกองผสมเสด็จพระราชดำเนินไปยังรถตรวจพลสวนสนามคันที่2เพื่อทรงร่วมตรวจพลสวนสนามค่ะ
คุณผู้ชมครับ สำหรับรถนำสองคันที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เบื้องซ้ายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น จะมีธงชัยราชกระบี่ยุทธส่วนเบื้องขวาจะมีธงชัยพระครุฑพ่า ลักษณะของธงชัยราชกระบี่ยุทธจะเป็นรูปวานรทรงเครื่องปักไหมสีขาวบนผืนผ้าสีแดง ผู้เชิญธงชัยราชกระบี่ยุทธในวันนี้ได้แก่พลโทพงศักดิ์เปรมทองสุข ส่วนธงชัยพระครุฑพ่าจะมีรูปครุฑปักไหมสีแดงบนผืนผ้าสีเหลืองขนาด30 เซนติเมตรเท่ากันทั้งสองธง ธงทำจากไม้ชัยพฤกษ์ ยอดหอกคร่ำทองกราบธงผูกหางนกยูงสอดใส่ในแผ่นสำริดโบราณ ผู้เชิญธงชัยพระครุฑพ่าได้แก่พลตรีสราพงษ์ทิพวาที แต่โบราณกาลเราเชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นเปรียบเสมือนพระนารายณ์อวตารลงมาสู่โลกมนุษย์ มีพญาครุฑเป็นพาหนะและวานรเป็นบริวารสำหรับพระมหากษัตริย์การเสด็จพระราชดำเนินนำทัพหรือพระราชพิธีสำคัญต่างๆพระมหากษัตริย์จะทรงใช้ธงชัยราชกระบี่ยุทธและธงชัยพระครุฑพ่านำเสด็จ กระบี่มาจากภาษาบาลีว่ากะปิแปลว่าวานร ผ้ามาจากภาษาบาลีที่แปลว่าพาหนะ ธงชัยราชกระบี่ยุทธและธงชัยพระครุฑพ่ามีขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญธงชัยราชกระบี่ยุทธอยู่ทางซ้ายและธงชัยพระครุฑพ่าอยู่ทางขวาตามโบราณราชประเพณีสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน
อาจารย์ไพศาลพืชมงคลนะได้โพสต์ข้อความที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของคุณสนธิลิ้มทองกุล นะครับได้อธิบายว่า มี สาเหตุมาจากการเกิดขึ้นอย่างไรแม้องค์ประกอบนะครับของปัจจัยเกิดม็อบอย่างไรอาจารย์ไพศาลเขารายงานแบบนั้นและสถานการณ์ปัจจุบันเกิดการเคลื่อนม็อบจริงหรือไม่ ผลของการเคลื่อนม็อบผลจะลงเอยอย่างไรโดยสรุปก็คือ นับตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไป ดาวพระอังคาร จะโคจรทับ ลัคนาดวงเมืองแล้ว เป็น สัญญาณหมายความว่านักรบ ผู้มีเครื่องแบบทั้งหลายจะเข้ามาร่วมกับภาคประชาชน นะครับในการกอบกู้แก้ไขปัญหาของบ้านเมืองแล้ว ประวัติศาสตร์ชาติไทย ระยะใกล้ตั้งแต่ปี 2500 เป็นต้นมา ได้เกิดม็อบหลายครั้งทุกครั้งเกิดม็อบก็จะเกิดการรัฐประหารเสมอ ขอให้จับตาดูกันให้ดีและขอเตือนนักการเมืองทั้งหลายที่ทุจริตฉ้อโกงขายชาติ นะครับรวมทั้งข้าราชการชั่วที่ขายตัวให้กับนักการเมือง รวมกันก่อกรรมทำเข็นกับบ้านเมืองและประชาชน ให้รีบกลับเนื้อกลับตัวกลับใจเสีย เพราะบ้านเมืองนี้ศักดิ์สิทธิ์พระสยามเทวาธิราชมีจริง หากย่ำยีบ้านเมืองจนสิ้น ธรรมอำไพแล้วย่อมถึงการ บรรลัยอย่างแน่นอน ในโอกาสนี้นะก็มีการ มอบพระให้นักข่าวที่มาสัมภาษณ์อาจารย์ไพศาลคนละองค์ด้วย คุณส่วนจำได้ไหมครับผมเคยเรียนไว้ ว่าระหว่างนี้เราจะได้ยินเรื่องของการ รัฐประหาร นะฮะและที่สำคัญเราจะได้ยิน ในเรื่องของการยุบสภาเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้เป็นไงฮะ ดวงเมืองโดยเฉพาะดาวอังคาร นะฮะก็มีการโคจร ทับลัคนาดวงเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญไปมากกว่านั้น ตอนนี้การถวายสัตย์ปฏิญาณของทัพบกทัพเรือทัพอากาศ นะครับของ3เหล่าทัพและทหารรักษาพระองค์เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการฮะ ทำให้ทหารเกิดความเข้มแข็งอย่างเต็มรูปแบบ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง นะครับหลายครั้งต่อหลายครั้งตลอด 93 ปีที่ผ่านมา พอมีม็อบออกมาทหารเคลื่อนไหวสิ่งที่ตามมาก็เกิดการรัฐประหาร ถามว่าในเวลานี้เป็นยังไงผมก็พูดเหมือนตอนนั้น นะครับก่อนหน้านี้ผมบอกไว้แล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ วันนี้คงเห็นชัดเจนนะครับว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆ นะครับ เพราะสาเหตุต้นเหตุมาจากนักการเมืองพรรคการเมืองที่ทุจริตคอร์รัปชันเพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่10ของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี28 กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่10องค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ